สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ตูนจะพาทุกคนนะคะ มา party แต่ว่าไม่ใช่ party ธรรมดา party ของคนแปลก
I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah.
ให้ดูชุดตัววันนี้ก่อน Look at the stuff ก็นั่นนี่มีมงกุฎด้วยค่ะ เป็นแอเรียลนะคะ แต่เป็นแอเรียลแบบสุดโต วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มา party ของคนแปลก ซึ่งเป็นแบบที่ของ weirdo หนุ่มสาวที่สมัยใหม่รุ่นใหม่มาแรงชาวแฟชั่นนะคะอะไรกัน เอ้า เราเจอคนที่สร้างเรานัดปีที่แล้วแล้วค่ะ ปีที่แล้วมันเดินมากับเหล้าทำไมปีนี้มือเปล่า
วันนี้พี่ตูนน่ารักปีนี้น่ารักน่ารัก
กูจะเชื่อได้ไหมวะ
เดี๋ยวจะจินแล้ว
คืนนี้เรามาในธีมอะไรคะแม่
เลิศ วาดตอนลงเก่งลากเก่งกับตับกอกกอกกอก
พูดไปเรื่อย จริงๆแล้วคืนนี้เรามาในธีมของ Trashy prom ค่ะ เป็นแบบว่างาน prom แต่ว่าเป็นแต่งตัวแบบเชยๆ อะไรประมาณนี้ตูก็เลยลุคเป็นเรื่องของ Ariel มา แล้วเป็นลุคที่ Ariel ไม่ได้แบบสวยขนาดนั้น เป็น Ariel แบบลุคแบบลั่นๆนิดนึง prostitute นิดนึงอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวลองไปดูคนในงานดีกว่าว่าจะน่ากลัวน่ารักอะไรยังไงขนาดไหนค่ะไป ผู้หญิงคนนี้แต่งตัวแปลกๆ
อามิเนโกะจัง
นามิเนโกะเหรอ
มากับเจ๊
อ้าวเจ๊ถอดชุดแล้ว ถอดแล้ว เจ๊ถอดแล้ว ขึ้นลิฟต์มึง ขึ้นลิฟต์ซ้ายมึง เอาเหรอ อุ้ยถอดเสื้อผ้าทำไมอ่ะ ถอด
อามิเนโกะ มา
ถอดเสื้อผ้าทำไม
ก็ชุดเราแบบ feel
โอเค
เขาแต่งตัว
โอเค
ไปเที่ยวไหนกัน
โอเค เราพูดถึงอ่ะ เราเต็มที่ตลอด
เต็มที่กับทุกๆทีมของทุกคน
เล่าเรื่องของ Trashy prom ของตัวเองสิมันมาในลักษณะแบบไหนชุดวันนี้
อยากไปงาน prom กับแบบพวก กับตัวดิจิมอนอ่ะ
เจ้าแม่จัดงานมาแล้วและงานวันนี้นะคะ ก็จัดโดยนลินคนเดิม วันนี้ตั้งใจว่าทุกคนจะลักษณะแบบไหนตอนจบงาน
เราไว้ใจได้ว่าเขาเต็มที่ค่ะ
ขอดูชุดหน่อยเจ้ เจ้าแม่ party วันนี้เราอยู่กับมาชิมาค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราที่แล้วมีคนถามว่าพี่มัดเป็นอะไรทำไมทำหน้าอย่างนั้น
ก็เพราะว่าแบบก็ไม่หวังแบบ
คุณว่ามันน่าจะเกี่ยวกับสติสตางค์ไม่ค่อยจะดีอะไรอย่างเงี้ยล่ะค่ะ โอเค โลกอนาคตมีจริง โอ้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  ยั่ว ยั่วและโยกโยกและยั่ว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  เขารวมนางแบบนะคะที่เนี่ยอ้าวน้องนางแบบสวัสดีค่ะเขาเป็นงานแฟชั่นนางแบบหนูมาทำไม นางแบบไหน โอ้ my god I love you โย นางแบบเริ่มชงเหล้างงว่าเป็นนางแบบหรือว่าเป็นบาร์เทนเดอร์เปลี่ยนอาชีพแล้ว มันมีแต่กระดอเก้งพี่สาวชอบ
เก้งมอปูเก้งมอรังสิตเก้งสวนนันเก้งเชียงใหม่เก้งขอนแก่นอุ้ย
พูดไม่ดีเลยกลัว แต่งตัวฆ่าใครอ่ะ อีจอยแต่งตัวฆ่าใคร
มีผมใหม่เลย
อะไรนะ
หวานขึ้นหรือเปล่า
หวานขึ้นเพราะ
จำได้ไหมน้องตันไงสวยมาก
ตบฟีโลเน่หรอ เฮ้ยมันมีผัวยังนะ
มีใหม่แล้ว
โอ้ยจริงๆเราควรจะมีก่อนมันเปล่า
เราอะอยู่มาทุก EP ทุก EP
กินฟิโลเน่ ว้ายเคล็ดลับความสวย
เดี๋ยวโทรสั่งพี่นัทก่อน
คนอะไรเอาดิสโก้บอลมาเอง ชอบมากไปค่ะไปค่ะโอเคชอบกว่าเดิม อีจอยอีจอย อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว ทะเลิงมากทะเลิงมาก ไม่ลงทุนไปเท่าไหร่หรอ
0 บาทยืมมา
เฮ้ย ลดหนา ลดหนา
ลำบากมากแดกเหล้าก็ไม่ได้
ไม่แต่แต่งหน้าน้อยอ่ะไม่แต่งหน้าเลย <laughs> โยกแล้วโยกแล้วโยกแล้ว
เต้นก็ไม่ได้แดกเหล้าก็ไม่ได้
เฮ้ย ทวินในตำนานอีดอกมึงจากกันออกจากกันไม่ได้เลยเนาะ มันต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป วันนี้มาในลุคของ
แม่บ้านค่ะ
แม่บ้านที่บ้านแต่งหน้าอย่างนี้หรอ
มู่หลานเดี๋ยวฝากผลงานด้วยค่ะมู่หลานจะเข้าแล้ว
มู่หลานจะเข้าแล้วอีก
เป็นโจรค่ะเป็นโจร มู่หลาน
เจ้าแม่พอมไนท์ตัวจริงมาแล้วจ้า มันซ่าเกินไปป่ะวันนี้เตรียมวันนี้จะเมาไหม
ไม่มาวันนี้ไม่กิน
โอเคเป็นคนดีเฉยเลยงงมากเลยค่ะน้องสาว
ตักป่าป่าไปนักคนไปหน้าหัว
เอาไมค์มาร้องเองเหรอ
จับไปก็
เอาไมค์มาร้องเองเหรอ
แต่จะปะแล้วฮะ
มันเป็นยังไงวะ
กาลิเต้
ลงจะลง แผนของเราตอนนี้ เราจะพาเก้งกลับบ้าน
เป็นเพื่อนกูแต่ว่าเอาให้ได้จะภูมิใจมาก
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะส่งเหล้ามันตลอดเนาะ
เงียบๆไว้จูจูรู้กันแค่เรา
มึงทำดีนะมึงทำดี คงทำดีต้องได้ของดีๆ เธอกินเหล้าดีกว่า เทสมากอีดอก
มึงเก่งมาก กูให้มึงเลย
มึงกูอยากเป็นแฟนเขาอะล้อเล่นกูล้อเล่นกูพูดเล่น
จริงกูรู้ออกว่ามึงพูดเล่น ไปครึ่งเดียวเอง
หมดดีเธอ
ครึ่งเดียวไม่ได้หมดเลยหมดเลยพีทหนูเป็นคนเก่ง มึงคือคนเก่ง
เออ
ลูกน้อยแซลมอนมาแล้ว
ปิดคลิปที่โคตรยำได้ไหม
ได้เพราะว่าเวลาไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องมากินโคตรยำเพราะว่าทำให้เราสะ
ไปนอกคอแล้ว ไปนอก
ใครที่ติดตามแอลลี่แบคโคบาอยู่
ได้ แล้วโอป้า
ก็ต้องกดไลค์กดแชร์
ได้ ไหน
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งที่ช่องนี้เลยค่ะ
คือ สู้ๆไม่บอกเราสองคนสู้ๆ
สู้ๆและตอนเนี้ย เมามาอยากกลับบ้าน บอกว่า สู้ๆคือเรากันเองค่ะ ไม่ใช่ใครเลย ปากก็คือออริจิทุกอย่างเอาอันลบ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 ให้หมด มันจะได้กลับบ้าน ยิ้มดิ ชอบคนแบบปากมากเลย
สว่างมาก
มันเป็นแฟด
เรียกใครเอ่ย
เอลี่แบคคอบา
มึงแอบเมาค่ะ
เอลี่แบคคอลบาตามมา
มึ งจะไปไหน
ตามมาตามมาตามมา
พี่ทุเรศมา พี่ทุเรศมา